เจนี่เรนี่ มีดีที่หน้าตา ดูกันเพื่อความหันษามานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายสินไทยเราไม่เป็นรอง เพชรพราวาวงามเมื่อยามรำร้อง ระนาดปีกลอง เข้าคล้องดวงใจ เสน่ห์ลิเก เย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันผดุง บำรุงคู่ลูกทุ่ง ไทย งานวัดงานบ้านจัดกัน
เอาละค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าเสด็จพ่อพิฆเนศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มาถึงที่วัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ พี่ก็ไปไหว้พระกันมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มาทำอะไรกันที่หน้าองค์พ่อพระศิวะค่ะพ่อพระพิฆเนศค่ะตรงนี้
ค่ะ
ค่ะพ่อพระพิฆเนศเนี่ยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะตอนนี้แก้วฟ้าเองเนี่ยก็ ถือฤกษ์งามยามดีในช่วงปีใหม่นี้จากแก้วฟ้าภาวิดุลจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นแก้วฟ้าสหเพชร
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ แต่งงานใหม่หรือเปล่าไม่ใช่แต่งงานหมายความว่าจากตอนแรกอยู่ในสังกัดมนทิชามิวสิกใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้เราก็คือจะเปลี่ยนจากมนทิชามิวสิกมาเป็นสหเพชรก็คือกลุ่ม
ค่ะ อ๋
อืม
สหเพชรเนี่ยเป็นกลุ่มที่รวบรวมศิลปินคุณภาพมารวมอยู่ในนี้แล้วก็
อ
ว้าว
เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของท่านเจ้าภาพที่มีงบน้อยแต่อยากจะได้ศิลปินที่มีคุณภาพ
ค่ะ เออ
ค่ะ
ก็ให้มาที่กลุ่มเครือสหเพชรของเราเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ถือโอกาสฤกษ์งามยามดี
ค่ะ
ค่ะ
มาเปลี่ยนชื่อกันเลยชื่อนามสกุลเนาะแก้วฟ้าชื่อเดิมแต่ว่านามสกุลก็เปลี่ยนเป็นสหเพชรแก้วฟ้าสหเพชรนั่นเองนะคะ
ค่ะ สหเพชรใช่ค่ะ
แต่ว่าการขอพรของพี่แก้วฟ้าเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยใช่ไหมคะนี
เออ
ต้องบ่อกว่าเวลาแก้วฟ้าไปที่ไหนต้องไม่ธรรมดาตลอดเขาก็
นี
อืม
จะให้ร้องแหล่บ้างลิเกบ้าง
่
ค่ะ
อืม
ทำขวัญนงขวัญนาคอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องธรรมดาเหมือน
ค่ะ
อ่า
เดิมก็ เดี๋ยวขอร้องลิเก
เออ
ขอพรจากองค์พระพิฆเนศเลยกันแล้วกันนะคะ
ว้า
โอ้โห
ว
นี่ค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
ไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
10 นิ้วแก้วฟ้า สหเพชร ขอพรพระเดชพระคุณ องค์พระพิฆเนศจงเกื้อหนุน ขอให้เจือจุน นำร่อง ขอให้ เลิศล้ำจำรูนพระพุทธคุณ คุ้มครอง ขอบคุณค่ะ
สุดยอดไปเลยอ่ะได้ปีระนาดนี่นะแบบ
โอ้ตบเราลิเกตรงนี้เลย
โอ้เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการขอพรที่เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แบบว่าร้องลิเกขอพรนั่นเองนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คะจากจุดที่เราจะไปตรงไหนกันต่อคะ
เดี๋ยวไปไหนต่อ
ค่ะจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราคงจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะซึ่งเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็เป็นที่แก้วฟ้าเองเนี่ยนับถือท่านอยู่ตลอดเหมือนกันค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวตามแก้วฟ้าไปเลยค่ะเชิญเล
ค่ะ
ย
ให้ท่านหาไป หญิงชายได้ชม นาตาดนตรีมีมานานเป็นศิลป์โบราณขวานทองปู่ย่าตายายได้นำร่องเสนอสนองสุขสม วัยรุ่น
เพียงหล่อซิ่งตีหล่อซิ่งด้านหลังหลังลิซิงเจ๊กเฉียบจอยอวยห่วยอวยติ้งนโมมออปัวเหียปอรอปิก
ศิลปะวัฒนธรรม ถูกคุกคาม ตามคม มนต์เสน่ห์ลิเก
ปกติซื้อมาชอบกินอะไรอะมะระ
ก็เนี่ยไม่คือถ้าเกิดนะก็จะชอบซื้อปลาสลิดค่ะปลาสลิด
อ๋อปลาสลิดต้องจังหวัดอะไรสุพรรณเปล่า
จริงๆจริงๆแล้วจริงๆปลาสลิดอ่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้วต้องบางลี่
สุพรรณบุรี
ก็ถ้าเกิดว่าปลาสลิดบางบ่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีแค่เป็นบางบ่อไง
อ้าว
แต่บางลี่เนี่ยมีทุกบ่อ
อันนี้มุกใช่ไหมเนี่ย มุกนะ
นี่มุก ข้าจ้าแม่ข้าจ้า
ขอต่อราคา
สักนิด
353
เขาลดให้เลยไหม3 ถุง 100
เอาลดอยู่แล้วลดอีกได้ไหม
เอาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
3 ถุง 100
อร่อยเราก็รวมกันไปเลยไง ถูกจะตาย3 ถุง 90เนาะ
90
ขอบคุณค่ะ
โอเคไหม พอสิได้ไหม ไม่ค่ะได้
โอ้น่ารักจริงๆเลย
ไหนลองร้องขอต่อหน่อยร้องลิเกต่อยังไง
มาอันนี้เราได้ไหมแม่ค้าคนสวยขอให้รวยเงินล้าน
เออ
วันนี้ฉันซื้อน้ำตาลแล้วเขาก็ลดให้ด้วย
เออ
ขอให้รูปสวยรวยแบงแก้วฟ้าขอแช่งให้รวย
เก่ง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 มากเลย
ซื้อน้ำตาลให้ร้องลิเกให้ฟังด้วย
ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ขึ้นไป ต้องขึ้นไปหมูเห็ดเป็ดไก่
เดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการเราก็ move กันมาที่
ค่ะ
หน้าพระราหูนั่นเองนะคะโอ้โหซึ่งในวัดสมานนี้ต้องเรียกว่ามีสถานที่ที่ให้เราได้กราบไหว้ขอพรแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเย็นสบายเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่ร้อนเลยนะคะเพราะว่าจะมีร่มให้เราเนี่ยตลอดระยะทางที่เดินไปมันก็จะมีร่มแล้วก็มีขายของด้วยตรงนี้แหละนะ
ค่ะ
ก็ไปต่อของแม่ค้ามาได้สุดยอดมาก เออ
สุดยอดเลยนะคะนี่แสดงว่าคือ การแต่งกลอนของเราต้องไวมากต้องเร็วมากถึงแบบ
ไวนะ
คือด้วยความที่
ด้นได้เลย
แก้วฟ้าเล่นลิเกมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ก็จะคลุกคลีอยู่กับบทกลอนชอบแต่งเพลงเองด้วยอะไรด้วยสามารถที่จะแต่งเพลงได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นลิเกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการด้นสดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอด้นสดเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมองเห็นภาพนู่นนั่นนี่หรือว่าใครมากระซิบบอกชื่อเจ้าภาพหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะร้องไปได้
ไว
โอ้สุดยอด
ค่ะ
มันต้องมีความเรียกว่าอะไรความสามารถพิเศษเลยแบบเขาเรียกว่าอัจฉริยะ
เลย ใช่
มันต้องอยู่ชั้น
นี่เป็นลูกศิษย์สุนทรภู่หรือเปล่าคะ
เป๊ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ด้วยความที่ว่าคุณพ่อคุณแม่หนูเนี่ยก็เป็นลิเกแล้ว
เป๊ะ
ค่ะ
ก็พื้นเพคือครอบครัวเป็นลิเกหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรเลือดศิลปินนะต้องมีแบบว่านะ
ขึ้นมาได้ทันทีเลยนะคะโอ้โหคุยสนุกมากเลยแหละนะแต่ว่าเวลาใกล้จะหมดแล้ว
ต้องได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากให้แก้วฟ้าสหเพชรนะฝากผลงานนะคะอัปเดตผลงานกันหน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้นี้ตลอดระยะทางที่เราได้พูดคุยกันมาก็มีการร้องลิเกด้วยอะไรด้วยแต่ยังไม่ได้แหล่เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวว่าแก้วฟ้าแหล่ให้ฟัง
ค่ะ เอ้ ย
เอา
ดีไหมคะ
อยากฟัง
นิดนึงแล้วกันนะคะ
อะไรเกี่ยว กับอะไรดีรอฟัง
ค่ะค่ะโอเคโอเค 10 นิ้วกราบท่าน วันทาปราศัย พี่น้อง ทั้งหลายขอใจเมตตาโปรดฟังสำเนียงนี่คือเสียงดังมาเสียงแหล่จากแก้วฟ้า มา อวยพรให้ท่านโชคดี ให้ท่านโชคดี และมีความสุข อย่ามีความทุกข์สุข สโมสร ทั้งพี่เรนนี่ และพี่
เจนนี
เจนนี่
่
มี อุทธรมาดังคำกลอนแก้วฟ้า น้อมนำขอพระคุณ รายการ
สตาร์ฟิน
อันนี้ต้องช่วยนะขอพระคุณรายการสตาร์ฟินช่องเม็กซาโกทีวี วันนี้ รายการดี มาพบพี่น้องขอให้ร่ำรวยและมีเงินทองดังคำที่ร้องดังเจรจาและขอให้ท่านร่ำรวย
สาธุ
ขอให้ท่านร่ำรวยและโชคอำนวยพี่น้องรวยเงินรวยทองสมปองเถิดนะให้ครอบครัวมีสุขและไร้ทุกข์โรคาเสียงอวยพรวอนมา
โอ้โห
จากแก้วฟ้า มา อวยพร
โอ้สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอ
เยี่ยม้มากเนอะ
เก่งมากๆเลยอะนะคะนี่เขาเรียกกันว่าเป็นศิลปินตัวจริงนะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ ไม่ได้เตรียมนะ
เพราะว่า
ไม่ได้เตรียมเพราะบางคำก็อาจจะแบบรายการนู้นนั่นนี่อะไรเงี้ยต้องมีแบบช่วยกันบอกอะไรเงี้ย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ไม่มีขาดตอนนะมันไม่มี
เหมือนเวลา ค่ะ
อืม
สะดุดเลยนะ
เหมือนตอนที่แบบอยู่หน้าเวทีบางท่านก็จะแบบว่า
ค่ะ
ร้องอวยพรเจ้าภาพเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเดินมาให้รางวัลให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะคอยกระซิบโอ้ยยังมีคนนั้นอีกนะเหลือ
ชอบเลย
อืม
คนนั้นคนนี้เราก็แบบแลไปเรื่อยๆแต่นี้ก็เดินรับรางวัล
เออ
โอ้โห
เพลินเลย
เดี๋ยวต้องฝากตัวเป็นลูกศิษย์แก้วฟ้า
โอ้ยอย่าถึงขนาดนั้น
แน่นอน
จะได้แบบ
เลย
แหล่มั่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่เจจะอึ้งอึ้งอึ้งเนี่ยมันจะยากนะ
ก็คือ
ก็เออ
นี่
ยังไงอะ
ได้นะ
เหรอ
ต้องแรกตอนแรกก่อนเราต้องกิ้งก่าก่อน
กิ้งกา
แล้วก็กิ้งกือ
กิ้งกือ
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกากิ้งกือ
กิ้งกากิ้งกือกิ้งกา กิ้งกากิ้งกือ
ใช่ใช่
ไม่สิเป็นแค่เลขไปเป็นหมอลำอยู่เลยแหม่คอยก็ได้นะโอ้ยเอาฝากผลงานกันดีกว่านะคะอัปเดตผลงาน
อันนี้แหละท่านผู้ชมรอแล้วอยากจะ
ค่ะ
รู้เบอร์ติดต่อแน่นอนแล้วตอนนี้
ค่ะ
ค่ะแก้วฟ้าสหเพชรนะคะในช่วงนี้ก็คือเราก็จะมีผลงานตั้งแต่การแสดงลิเกก็ยังแสดงอยู่นะคะแสดงเป็นนางเอกรับเชิญให้กับคุณพี่กระต่ายขาวดาวรุ่งนะคะแล้วก็ยังมีการทำขวัญนาค
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
นะคะงานคอนเสิร์ตนะคะใครที่
ค่ะ
มีงานอะไรอยากให้นึกถึงแก้วฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งงานที่สาวๆอาจจะยังไม่รู้ว่าแก้วฟ้าเองเนี่ยทำด้วยหรออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือสักคิ้วสามมิตินะคะ
ค่ะ นี่เห็นไหมสังเกตคิ้วนะคะโด่งดังคันศรนี่เลยคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า
คิ้วต้องมาก่อนคิ้วต้องมาก่อน ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อแก้วฟ้าได้เลยนั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะติดต่อนะคะต้องรีบติดต่อเลยตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนานี้ไม่ว่างเลยนะคะ
โอ้
ค่ะค่ะ
อีกทีหนึ่งต้องเมษาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นต้องไปเกี่ยวข้าว
โว้ยกระเดียวว่ามีคิ้วไปห้องเพลงไปสักคิ้ว รีบติดต่อมาได้รีบ
อุ้ยคิ้วหลายหลายเนาะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยค่ะติดต่องานจ้างงานโชว์ที่ไหนบ้าง
ที่เบอร์
ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0818241426 ปื๊ดปื๊ด
อีกรอบ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะ 0818241426 ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
แล้วมีช่องทางมี Facebook เหมือนกัน
ก็มี Facebook นะคะ แล้วก็ยังมี Instagram แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ในช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ ก็พิมพ์คำว่าแก้วฟ้าสหเพชรนะคะเข้าไปก็เดี๋ยวจะเจอเลยค่ะ
เจอเลย ค่ะ
เจอกันเลยนะคะโอ้โหวันนี้คุยสนุกมากๆแล้วก็ได้รับ
ค่ะ
แบบว่าความเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างที่ได้คุยกับแก้วฟ้านะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ทางรายการ Star Fin Mexico TV ก็จะมียูโตรินะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
มอบให้นะคะนี่กินยังไงยังไงบอกเขาด้วยเธอ
มากค่ะขอบคุณค่ะ กิน
อันนี้เป็นสูตร
อันนี้เรา อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะไม่ยูโตรินะคะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะเป็นสูตรจากประเทศญี่ปุ่นค่ะอันนี้เป็นน้ำหมักชีวภาพที่มีประโยชน์มากๆการทานจุลินทรีย์ทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงจุลินทรีย์จริงๆมีประโยชน์มากๆนะคะ
อ่า อ่า อืม ใช
ค่ะก็เป็นรสสตรอเบอรี่ด้วยทานง่ายนะ
่นะคะ
โอ
คะ
ค่ะได้ค่ะ
้ทานง่ายสตรอเบอรี่นะคะ
มอบให้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แก้วฟ้าสาเพชรและก็ขอบคุณค่ายเพลงสาเพชรด้วยนะคะที่
ค่ะ
ให้โอกาสได้มาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพวกเราสตาร์ฟินฮอตทุกซีนฟินทุกช็อตฟินเฟอร์ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สตาร์ฟิน สวัสดีค่ะ
ทองปู่ย่าตายายได้นำร่องเสนอสนองสุขสม วัยรุ่นไทยหลายท้องถิ่นล้วนลืมสิ้นศิลป์สยาม ศิลปะวัฒนธรรม ถูกคุกคามตามคม